กุ้งบ่ กุ้ง กินบ่ ของพ่อ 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 ดึงเอา แบ่งกันผู้ละครึ่ง ดึงเอา จับเอา แบ่งกันผู้ละครึ่ง
ให้บ่ตกแกให้
เออ แบ่งกัน ดึง ดึง เอา พ่อคือได้แต่หัว ไอติมให้พ่อกิน ไอติมอะไรมาดา
ไอติมนมเปรี้ยว
ไอติมนมเปรี้ยวเหรอ เอาจักไม้ มันมีหกไม้บ่ ทำไอติมให้พ่อกิน พ่อขอจักไม้หน่อยเด้อ เอาบ่ เอา เหนียว เหนียว อมยิ้ม เอาบ่ เอา เอาไหม เอาไหม ให้กินแหน่เด้อ ให้พ่อซิมแหน่คำหนึ่ง ให้ซิมแหน่คำหนึ่ง ให้ซิมแหน่ เอา ทำไมน้องมาดาไม่มีเพื่อน มีแต่หมู่เหรอ
ใช่
เอา
เอื้อเป็นไปยามันด้วยวางไว้กินตะยาม
ปลาอะไรนะ
ไปให้ตอน
เป็นหยังคือบ่มีหมู่
ไม่อยากมีหมู่
เอา เล่นผู้เดียวแต่
แม่น
พ่อขี่นำแหน่ ไปทางพุ้น ให้พ่อขี่นำ โอ๊ย ตดแตก ตดทำไมเนี่ย ตดทำไม ให้พ่อขี่นำแหน่ อย่าฟ้าวไป ให้ขี่นำแหน่ ถ่าแหน่ ถ่าแหน่ ถ่าพ่อแหน่ ให้พ่อขี่นำแหน่ ให้ขี่นำแหน่ ให้ขี่นำ น้องมาดา เอาอีกไหม เอาขนมสาหร่ายอีกไหม เอา
อ่ะ อันนี้มันเต็มไปเตียเต็ด
อันใด
เลยค่ะ ทิมเลย
เตียเต็ด
กินได้อยู่ อันนี้ก็กินได้อะ กินบ่
บ่ จะให้เอียบีบแม่
เอา ถือไว้ก่อน
ตาแป๊บอ่ะ
เห็นหมีบ่ ระวังมันกัดเด้อ ขี้โพหมีแหม โอ้ สวยจัง <laughs> ขี้โพหมีแหม มันคือใหญ่แท้ขี้โพแหม เอา บ่แม่นขี้โพหมีแต่ ขี้โพมาดาตัวเนี่ย สวยบ่ สวยมากเลย อีกกลับบ้านไป เป่าอีก เป่าอีก โอ้ย สิเป็นลมแล้ว เป่าไหม ปาด สวยแท้วะ เป่าอีก ปาด สวยแท้วะ เป่าเลย จะเป่าลูกโป่งให้แตก เอา <laughs> เอาเป่า เป่า เป่า เอาใหม่ เอาใหม่ จะเป่าลูกโป่งให้แตกไปเลย <laughs> มันคือบ่แตก เป่าไหม เป่าไหม แตก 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 ระวังมันมื่นเด้ ไปเก็บเสื้อผ้าให้ยาย น้องมาดา
แม่ อันนี้
เอาถึงบ่ เอาถึงบ่
เอาอันตัน
บัง บัง